5 4 3 2 action เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เรามาสร้างสีสันให้กับน้องๆที่นี่ เข้าใจไหมงานวันเด็กวันที่นี่มันยิ่งใหญ่อลังการเข้าใจไหมมีเดียวร่มมีดิ่งพระสุธามีกลิ้ง มีจับ มีปูมีหมาเดินตัดหน้าอุ้ย คัดคัดคัด
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ๋อเติมเป็นไอ้ผู้ดูแลการบินครับนักบินของกรมร่มบินประสาทประมาณนี้ผมก็คือ
ใช้วิตามินดีใช่ไหมครับนี่
support
ต้องใช้วิตามินดี
อาหารเสริม
อาหารเสริม
มันเป็นอาหารเสริม
สุนทรจากไร่องุ่นครับ เป็นนักบินพาราเพนให้นักโดด ของลพบุรีครับ วันนี้เราก็มีงาน วันเด็กที่หมู่บ้านใจดีหรือ
บรรยากาศวันนี้นะครับที่ท้องทุ่งนาสราซอก็มีครับสราซอ สวัสดีครับน้องๆที่โรงเรียนบ้านใจดีอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษวันนะครับวันนี้พวกเราทีมร่มบินพารามอเตอร์นะครับจากพี่สอดนักดิ่งพระสุธาแล้วก็ร่มบินพารามอเตอร์ทางบ่าวซอกราวแล้วก็คนบินได้จ่าอ้นสะแก้ว ท่านสารวัตรสุนทรภรณ์พี่มานพแล้วก็หลายๆคนนะครับจะมาเอาของรางวัลโปรยที่โรงเรียนบ้านใจดีขุขันธ์นะครับกระเป๋าใบนี้นะครับซึ่งมีรางวัลอยู่3ชุดนะครับชุดแรกนี้ผมก็จะเป็น ลูกปิงปองมาดูครับ นี่ครับอันนี้คือลูกปิงปองนะไม่ใช่จุดแล้วระเบิดตุ้มนะเดี๋ยวผมจะแกะข้างในดูว่ามันเป็นยังไง นี่ครับข้างในมันจะมีรางวัลนะเห็นไหมนี่คือแบงค์อะไร
แบงค์ซาว
แบงค์พัน
อ้าวแบงค์พัน
แบงค์พันน้องๆเก็บได้ก็เอาเงินไปเลยนะครับแล้วก็มันก็จะมีอีกอันนึงตัวนี้ ก็จะมีประมาณ1 2 3 4 5 ชุดนี่ก็คือร่มตัวนี้เราก็จะ โยนลงมาให้ดิ่งมาจากท้องฟ้านะครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ น้องๆเก็บได้ก็สามารถที่จะ ไปรับรางวัลได้ที่กองอำนวยการที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมีเงินมูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ แต่น้องๆเก็บได้ก็เดี๋ยวไปติดต่อที่หน้างานเอานะครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าครับ ไป let's go
Let's go!
<laughs> มอเตอร์ไซค์อย่าไปล้มนะ <laughs> โอ้โหตบมือ สุดยอด
เดี๋ยว แม่ไปหาวายุก่อนวายุ โอเค clear running เพื่อ จะลงพื้นที่นะคะ
ร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ ในการ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจ่าอ้นหน่อย ขอบคุณจ่าอ้นนะครับ
สุดยอดครับวันนี้อยากจะบอกว่ามันยิ่งใหญ่มากที่ขุขันธ์นะครับพวกเราคนบินได้บ่าวเซาะกราว จ่าอ้นสระแก้วนะครับก็มาสร้างสีสันในวันนี้ครับ
สุดยอดครับสุดยอดวันนี้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ตอนเป็นเด็กไม่เคยเจอแบบนี้ครับแต่มาเจอตอนโตนี่ถือว่าสุดยอดมากครับงานแบบ
นะครับจ่าอ้นมีอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสารวัตรสุนครับที่ให้เกียรติเรียนเชิญมาบินในงานนี้ขอบคุณสารวัตร
ขอบคุณจ่าอ้นครับขอบคุณน้องเล็กขอบคุณ
สนุกครับสนุกครับอากาศดี
ครับ
คนได้ 3 2 1คนบินได้
วันนี้คน มากมายเลยนะครับวันนี้ นี่คือบรรยากาศที่ขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์บ้านใจดีขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
สัมผัสจับและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์สถานว่าวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่สนใจเด็กๆที่สนใจ ให้เป็นอนาคตนักบินในวันข้างหน้าครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่โกฝั่งนู้นเลยครับ
ครับขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
วันนี้น้องๆใครที่อยากจะนั่งพารามอเตอร์นะครับเราก็จะมี
แล้วก็คุณนวลอนงชัยพินิจค่ะ
พารามอเตอร์ให้น้องๆได้นั่งนะ
สมาชิกอบตหมู่ที่5ค่ะ
ไปพวกเรามาแล้ว เร็ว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 
เป็นผ้านวมหนึ่งผืน นะครับ ขึ้นเวทีนะคะมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลย
ตั้งแถวเลยลูกขยับมาทางนี้อีกก็ได้นะครับ
เฮ้ยร้องดังๆ
ขยับมาทางนี้อีกก็ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บินหลับไปเลยหลับตา
เฮ้ยลอยแล้วครับโอ้
ใครเปิดกล้องได้เปิดเลยเปิดยัง มองไม่เห็น ขึ้นไหม ตัวเล็กอ่ะ ต่อคิวดีๆเยาวชน
หมดนะ
เอาลูกไปไทยเอานะครับ
ถ่ายเลย เฮ้ย เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ทีมงาน ทุกท่านนะครับ
นักเรียนที่จะเข้ารับทุนวันเด็กประจำปี 2567 นะคะของโรงเรียนบ้านใจดีค่ะ ก็จะเป็นเลยค่ะ
วิภาดาเสาตรงนะครับภูมิใจดีพวงมาลีเด็กชายธีรเดชหงโสภาและเด็กหญิงสุวรรณันท์วงวานครับเชิญทั้ง5คนนะครับสว่างพบเด็กหญิง สายทานดวงศิลาเด็กหญิงออนปียา เพ่งพลา และเด็กชาย สิริปรีชา ศรีบุตรนะครับ ขอเชิญท่านสมพรทองเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะลอกนะครับได้ ให้เกียรตินะครับ
จำด้วยจากฟากฟ้านะเทวดาส่งลงมา แล้วจะมาลุ้นกันว่ารางวัลแต่ละรางวัลนั้นมูลค่าเท่าไหร่อ้าวเรียนเชิญเลยครับทั้ง4ท่านทั้ง6ท่านครับ เลย ทุกคนยังอยู่ครบปกติหัวไม่แตกนะครับเพราะปกติก็ไปที่ไหนโปรยลงมาหัวจะชนกันเป็น ยุ่งไปหมดอ่ะโอเค <laughs> อ้าวไหนร่มใหญ่คนไหนร่มใหญ่ ร่มใหญ่คนไหนร่มใหญ่ คนนี้เปล่า ร่มใหญ่สองตัวร่มนู้นแล้วก็ นี่ร่มใหญ่ร่มใหญ่ ร่มใหญ่นี่เป็นมูลค่าเท่าไหร่300 บาทนะครับโอ้โหแล้วก็จะมีสติกเกอร์จาก พี่เล็กนะครับฉายาคนบินได้เป็นเพจนะครับเป็นเพจเป็นYouTube ช่อง YouTube นะครับจะมีช่อง YouTube ให้ติดตามคือ บ่าวเซาะกราวนะครับพิมพ์คำว่าบ่าวเซาะกราวภาษาไทยจะเจอพี่เล็ก <laughs> เป็นยูทูบเบอร์นะครับคนติดตามประมาณ 200,000 คน โอเค
สาวไปลง TikTok ได้นะคะ
โอ้โหถ้า
รับรางวัลพร้อมเสียงกรี๊ด
โอเค โอ้โห รับ300โพสท่าซะ 3,000 เลย
ค่ะ
เอ้าโอเคนี่ผู้โชคดีรับไป300 บาทโอเค
ผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะคะ
<laughs> โอเคครับ
มีท่าโพสไหมคะเดี๋ยว
ขอล่มคืนขอล่มคืนล่มนี่แพงแพงกว่า300 <laughs> อ้าวทางนู้นเลยเด็กชาย อันนี้บ่าวเซาะกราวอันเล็กโอเคทางไงเดี๋ยวติดตามกันนะ เขาจะมี100 บาท
ตบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
ช่อง
มี
เก็บเลยเป็นสติกเกอร์เอาไปติดไว้หน้าห้องน้ำ อันนี้แย่งเด็กมาวันนี้มันเอ้ยไม่ใช่เขายืนอยู่แล้วไปตกหน้าเขาพอดีไปพูดเป็นเล่นไปแย่งเด็กเอ้าโอเค ร่วมสนุกกันนะครับ อย่าลืมช่องบ่าวเซาะกราวนะเข้าไปเลยใครถือโทรศัพท์อยู่ใครกดไลค์กดแชร์กดรับ subscribe ชินโจนะเอาช่องชินโจมอเตอร์คอร์สด้วยโอเคอ่ะพี่ เอานี่ก็เด็กคนหนึ่งนะไปแย่งมา <laughs> โอเค จ้าขอบคุณครับนี่เลย
คนสุดท้าย
คนเล็กนี่ไปวิ่งแย่งมา
คนไหนเก็บได้คะ
บ่าวเซาะกราวชินโจด้วยแล้วก็ น้ำมักบุรีรัมย์นะ <laughs> ได้โอเค
ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ
เอาผมให้พิเศษ คนนี้ผมชอบใจเลยผมให้พิเศษ เอาเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีก
20 บาทอ๋อไม่ใช่100 บาท
<laughs> จ้า
เสียงปรบมือให้กำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผมครับเอาไม่รบกวนแล้วครับเดี๋ยวโยนพิธีการเข้าสู่เวทีเลย
ว้าว กรี๊ดดังๆนะพอผ่านหัวกรี๊ดดังๆนะ กรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆว้าว อ้นดูดิอ้นดูลายอ่ะพร้อม
ตบมือครับตบมือ
คน นี่เราวางเพลิงครับ
พี่ขยับมานี้ ขยับมานี้ขยับมาอีกนิดนึง ยัง
พี่ติดแล้ว
ให้มันไหม้จริงพี่อย่าพึ่งนะ เก็บตังค์ก่อนให้เขาไปเก็บตังค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้นทำได้ไหม อ้นกระโดดดิกระโดดดิกระโดด โดดโดดโดดเฮ้ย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  ตอนนี้น้องๆไปขอถ่ายรูป FC ชินโจนะครับ เฮ้ยไปถ่ายรูปแล้ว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 ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว แล้ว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 ถ่ายรูปแล้วแล้ว ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ สวัสดีครับทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ขอลายเซ็นพี่ชินโจเหรอ โอ้ยเซ็นไหวไหมเนี่ยให้ช่วยเซ็นไหม โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ขอเบอร์รองเท้าด้วยครับชินโจ ขอเบอร์รองเท้าด้วย ตอนนี้ FC ก็ขอ ถ่ายขอลายเซ็นพี่ชินโจนะครับ
FC
นี่ครับ เซ็นจนไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ เซ็นจนไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
เอามา
ได้ลายเซ็นใคร ได้ลายเซ็นใคร
ชื่ออะไรพี่จิพี่อะไรพี่ชินโจ
ได้ลายเซ็นพี่ชินโจเหรอโอ้ ไหนลายเซ็นได้ลายเซ็นยัง ได้ลายเซ็นยัง
ผมได้น้ำบิดประจำหมู่บ้าน
ได้อะไรได้เป็นไร
เมื่อวานเนี่ย บอกว่าอยากจะเป็นชินโจ2เนินนี้เลย เนิน1428เลยหัวลงก่อนเลย
เออ
ใช่ไหมใช่เนินนี้ไหม นี่คนนี้เลยเนี่ย
ไปทำยังไง
นี่หักหมดเลย จักรยาน
ยกล้อ เอาจักรยานมายกล้อเหรอ
นี่คนนี้เลย
โอ้โหสุดจริง
นั่งดูอยู่แบบใจเองได้มากขอจับมือหน่อย
ๆอยากยกล้อเหมือนชินโจก็เอาจักรยานโดดเลยเห็นไหมนะ
คนนี้เหรอ
หน้าแหกเลย
ใช่เหรอหน้าแหกมาเลย
เซ็นหน้าผากได้ไหมเซ็นหน้าผากสาวๆ ชินโจขอเบอร์ด้วยชินโจ สาวๆขอเบอร์ด้วยขอ Facebook ด้วยขอ Facebook ด้วยขอ IG ด้วยขอ IG ด้วย
ขอหมดทุกอย่าง ปักหมุดบ้านเลย
เมียนเริ่มเมียนคามเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อกระตังครับ
วันนี้ได้อะไรบ้างในเสื้อ
ได้ลายเซ็นครับ
ลายเซ็นใคร
ลายเซ็นพี่ชินโจครับ
เดี๋ยวให้โชว์ขอดูหน่อยโชว์มาหน้ากล้องหน่อย ลายเซ็นของใครนะ
พี่ชินโจ
พี่โจ อันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ไหนไหนไหน โอ้สุดยอดมาก โอเคครับ
ท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับ โดยเฉพาะทีมงานนักบินนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับ ปีวันเด็กปี 2568 นะครับ ค่อยพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก่อนครับ ครับ
ว่างไหมคะ
ว่างครับ โอนกันเนาะ